Ơi, đời sống yên vui là vui, dìu nhau đi vào chung bóng mơ. Ơi, đời sống yên vui là vui, dìu nhau đi vào chung bóng mơ. Ơi, đời sống yên vui là vui, dìu nhau đi vào chung bóng mơ.
วันนี้ถือเป็นวันเต๊ดหรือตรุษจีน ปีใหม่ของชาวเวียดนาม มีการเฉลิมฉลองและมีการแสดงรำหมวกนอนหลา ซึ่งเป็นการแต่งกายด้วยชุดอาวหยาย ถือเป็นเอกลักษณ์ของหญิงชาวเวียดนาม หลังจากการแสดงเสร็จสิ้น หญิงสาวเวียดนามได้มากินก๋วยจั๊บณร้านอาหารเวียดนาม ริมฝั่งแม่น้ำมูลวัดสุปัตนาราม ในขณะนั้นมีสายตาคู่หนึ่งกำลังจ้องมองหญิงสาวด้วยความสนใจ
แอมของอาย ขายเฟออยู่มุกดาหาร สองเฮาพบกันที่ท่าตลาดชื่ออินโดจีน อายคงพลัดบ้านขายแรงงานเพื่อซื้อข้าวกินหักหลานสาวลุงโฮจิมินเจ้าดอกกระถินริมโค้งบ้านเฮา บุญวาสนาจูงอ้ายมาพบพ่อสาวยวนคนเขาขาวเสียงเว้ามวนมวนห้องเอิญเชิญชวนให้อ้ายกินเฟอ ผู้สาวในฝันวาดในใจนั้นวันนี้ได้เจอเหตุงานก่อสร้างบางวันก็เพลอคิดฮอดหน้าเธอสาวยวนของอาย
ป๊าดผู้สาวแก้วคืองามแท้น้อ สิลองจีบเบิ่งก่อนนะ
ไผสาวแกว อย่ามาเว้าแกวเด้อ ข้อยบ่มัก
ฮ้วย คือมาฮ้ายแท้น้อ แบบนี้ล่ะข้อยมัก สิจีบสาวยวนก่อนนะ เว้าเป็นผญาลาวเฮานี่ล่ะ เพิ่นสิตอบเฮาได้บ่น้อ น้องสาวเอ๋ยสุขสำบายมั่นเสมอมันเครือเก่าบ่น้อ เทิงพ่อแม่น้องสำบายถ้วนอยู่ซุคนบ่เด
อ้ายเอ้ย น้องนี่สุขสำบายมั่นเสมอมันเครือเก่าอยู่ดอกอ้าย เทิงแม่พี่น้องสำบายพร้อมอยู่ซุคน
ป๊าดเว้าผญาก็ได้ เจ้าสาวยวนผู้งาม คันอ้ายสิขอถามความจริงเจ้านี่ เจ้าสิพอตอบได้บ่น้อ
ถามมาติล่ะ อยากรู้เรื่องใดน้องตอบได้เสมอล่ะ
หล้านางเอ๋ย อ้ายมาพบน้องครั้งแรก อ้ายก็หลงฮัก อยากรู้ว่าน้องมีผู้บ่าวแล้วบ่น้อ
อ้ายเอ้ย ตอนนี้น้องบ่มีไผ หัวใจนางสี่ห้องยังว่างอยู่ ยังบ่มีไผดอกคู่ซ้อน
บ้านน้องอยู่ทางใดน้อ อ้ายไปเล่นนำสิได้บ่น้อ
อ้ายเอ๋ย บ้านของน้องเป็นลูกหลานพ่อท้าวคำผง อยู่ริมแม่น้ำมูลเมืองอุบลเฮานี่ล่ะ แต่ก่อนที่พ่อแม่น้องสิพบรักกันนั้น พ่อของน้องเป็นทหารเวียดนามที่หนีตายสงครามมา แม่น้องก็ให้การดูแลช่วยเหลือจนเกิดมักกันนี่ล่ะ
เรื่องราวคือเป็นตาน่าสนใจแท้หวา
เอาจั่งซี้น้องสิเว้าเรื่องพ่อกับแม่ของน้องให้อ้ายฟัง
สงครามเวียดนามเป็นสงครามระหว่างฝ่ายคอมมิวนิสต์ ซึ่งสหภาพโซเวียตและจีนให้การสนับสนุนฝ่ายเวียดนามเหนือ ส่วนเวียดนามใต้ซึ่งฝ่ายประชาธิปไตยที่สหรัฐอเมริกาและประเทศพันธมิตรรวมทั้งประเทศไทยให้การสนับสนุน โดยที่ไทยได้ให้สหรัฐอเมริกาใช้จังหวัดอุบลราชธานีเป็นฐานทัพในการโจมตีประเทศเวียดนามเหนือ หลังจากอเมริกาถอนกำลังทหารออกไป กองทัพเวียดนามเหนือก็บุกยึดไซง่อนได้สำเร็จ จากนั้นเวียดนามทั้งสองจึงรวมประเทศเข้าด้วยกันเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด แล้วประกาศใช้ชื่อประเทศใหม่ว่า สาธารณรัฐเวียดนาม ในเวียดนามเรียกสงครามครั้งนี้ว่าสงครามปกป้องชาติจากอเมริกา หรือสงครามอเมริกัน เพราะการหนีตายจากสงครามของพ่อและเพื่อนๆอีกหลายคน จึงได้ว่ายน้ำข้ามฝั่งแม่น้ำโขงมาที่ฝั่งไทย และได้มาพบรักกับแม่ที่ริมฝั่งโขงของไทย
ฮึ ผู้ใดน้อคือมานอนอยู่นี่ ห้วยร่างกายก็มีแต่บาดแผลเป็นจั่งใดบ่น้อ ตาหลิโตนร้าย อ้าย อ้าย อ้าย
เนซุโจเนซุโจ เนซุโจ เนซุโจ
อิหยังน้อมาเหงียนหยังอีก ห้วยแก้วตั่วนี่ ได้ยินแต่เขาเว้าว่าหนีสงครามมา แม่นอีหลีตั่วนี่ อันอันเจ้าหิวน้ำติ เดี๋ยวไปกินข้าวกินน้ำบ้านนางก่อนเด้อ นี่ล่ะน้อสงครามมีแต่ความสูญเสีย ถ้าจั่งซั้นเดี๋ยวนางสิหาหม้องให้อ้ายพอได้พักแดดพักฝน น้องสิให้อ้ายไปขออาศัยอยู่กับหลวงตาก่อนเด้อ
ในช่วงแรก ชาวเวียดนามที่อพยพเข้ามาส่วนมาก จะอาศัยอยู่บริเวณจังหวัดมุกดาหาร และได้อพยพมาอยู่ริมฝั่งแม่น้ำมูล จังหวัดอุบลราชธานี แถววัดสุปปนาราม และภายหลังทางการไทย ได้จัดสรรที่ดินให้อยู่ในนิคมสายกลาง ใกล้กับโรงเรียนเบญจมะในปัจจุบัน โดยอาศัยอยู่ในเรือนแพทำมาหากินใช้ชีวิตในแพ อาชีพส่วนใหญ่ก็จะหาปลา ปลูกผัก และรับจ้างพอประทังชีวิต ด้วยความขยันอดทน จึงทำให้ชาวเวียดนามเริ่มที่จะสร้างฐานะ จึงพากันเก็บเงินเพื่อซื้อที่ดินและสร้างบ้านเรือน
ป๊าด อาเหงียน เลาคือมันแท้น้อ รูปก็หล่อเฮ็ดกับข้าวก็เก่ง ข้อยคือหลงมักเลาล่ะน้อแบบนี้ เดี๋ยวสิไปถามข่าวเลาเบิ่งก่อนนะ อ้ายเหงียน อ้ายเหงียน สบายดีบ่น้อ หายป่วยแล้วบ่จ้า
เออดีขึ้นแล้ว มีแฮงอยู่ดอกคุณกอง โอ้คุณกอง มีแฮงอยู่
หา เจ้าอยากมีแฮงติ ได้ได้ปะ ไปมีแฮงนำกัน
หนึ่งปีผ่านไปไวเหมือนโกหก ขณะที่เหงียนและก่องหนุ่มยวนกับสาวลาวได้ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข จนกระทั่งมีลูกด้วยกันเจ็ดคน วันนั้นมีคำสั่งคณะปฏิวัติให้ชาวเวียดนามเดินทางกลับประเทศ
อาเหงียน อาเหงียน ตอนนี้ทางการของไทยและเวียดนามได้ประกาศให้เราทุกคนที่อพยพมากลับประเทศ ทางการเพิ่นสิพาหมู่เรากลับเอง เจ้าสิกลับบ่ล่ะ
ถ้าอ้ายกลับบ้านเกิดของอ้ายไผล่ะสิ